สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับอาจารย์พัฒน์ครับ
ครับ ก็ ครับ ครับพบกับ Hybrid Talk นะครับสำหรับเดือนนี้ เป็นหุ้น MGI IPO ปุ๊บเราวิเคราะห์ปั๊บเลยนะ
อืม
ก็คือ
นะ ดูเดือดนะดูเดือดนะตัวเนี้ย
ดุเดือดนะคือวิ่งเข้ามาแบบ
อืม
โหดมากนะครับ ตอนแรกผมก็งงนะทำไม
อืม
IPO มาแค่แบบ PE 10 เท่า 10 เท่าเองนะ
อืม อืม
ตอนนี้วิ่งมา
เขาเรียกว่า มาพร้อมมาให้พีแพงขึ้นในหน้ากระดาน
ใช่นะตอนนี้ก็ติดแคสเรียบร้อยนะฮะ
โอ้โห อาจารย์พัฒน์รู้ไหมว่าค่ายไหนเป็นคนออก
จำไม่ได้เลยครับ
นะตัวนี้โอเค อ่ะ
โอเคเดี๋ยวเรา
การตลาดดีฮะการตลาดดี
การตลาดดีฮะเดี๋ยวเรา
ครับ
แชร์หน้าจอก่อนนะครับ
อืม
นี่ share screen ปึ๊บ อ่ะ ก็นะครับวันนี้ก็มาเป็นตัวหุ้น MGI นะครับก็เพิ่ง
อืม
IPO กันเข้ามานี่เลยนะครับ เข้ามาวันแรกเนี่ยก็มีดราม่าแล้วแบบเฮ้ยมันจะเหมือน หุ้นนางงาม ตัวก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
<laughs> อืม
มาก็แบบงบก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะไรอะไรประมาณนี้
อืมอืม
แต่ MGI เนี่ยมาด้วยความแตกต่างนะ เฮ้ยกลายเป็นว่า พอไปดูจริงๆเนี่ย คือถ้าเป็นอย่าง Miss Universe เนี่ยก็คือเน้นประกวดเพื่อหาแบบ ควีนจริงๆนะแต่ว่าMiss Grand เนี่ย เขาประกวดเพื่อหาอินฟลูเอนเซอร์
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือเราจะได้คนที่ สวยด้วยแล้วก็ขายของด้วย
อืม
แต่ว่าจริงๆ asset จริงๆอ่ะ <coughs> ไม่ใช่ที่ตัวนางงามนะ เป็นแฟนคลับที่ตามตัวนางงามอยู่
อืม อืม
เพราะแต่ละคนเนี่ยก็คือเขาก็จะมีแฟนคลับของเขาอะนะ
อืม
อย่างโอ้อิงฟ้าเนี่ยนะ
อืม
แฟนคลับนี่คือหลักแบบเป็นหมื่นเป็นแสน แล้ว
เอ้า
ขายอะไรก็ขายได้นะ
อืม
ตอนเนี้ยสินค้าหลักก็คือเนี่ยน้ำพริกนางงามเนี่ย โอ้
อืมอืม
โหจริงๆนะ ให้เราก็ตามดู
ขายดีไหม
นะเอ๊ะมันขายได้อะไรกันขนาดนั้นอ๋อคือ ประกวดนางงามเนี่ย เขาวัด วัดเข้ารอบวัดอะไรกันเนี่ยวัดที่ว่าใครขายของเก่งกว่า
อ่า
ใครขายน้ำพริกเก่งกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างบางวันเนี่ยหนึ่งคนนี่ขายได้แบบ น้ำพริกอย่างเดียวนะ น้ำพริกบ้างน้ำหอมบ้าง400,000
อืม
กว่าบาท
อืม
เออไลฟ์ขายของอะไรขนาดนั้นนะฮะ โอ้พอเห็นแล้วว่าเออตัวเลขก็แปลกๆดี พอ IPO ก็จะไม่ได้มีนางงามอย่างเดียวแหละก็จะมี เอาอินฟูท่านอื่นมาด้วยนะ
อืม
อย่างเนี้ยสอดอสไตล์นะครับคนตามเป็นล้านนะ
อืม
ก็เคยประกวดมิสแกรนด์แหละประมาณปี 2016 ประมาณนี้ นะครับ
อืม
ก็แบบเอ้ยเคยประกวดไม่ใช่เหรอ <laughs> มาเข้าสังกัด
มาขายน้ำพริกก็ได้ดี
อินฟูของเรามาขายน้ำพริกช่วยกันนะฮะ พอมีฐานแฟนคลับทีนี้มันขาดอีกฝั่งหนึ่งก็คือสินค้าถูกไหม
อืม
ตอนนี้ก็คือไปจับมือกับคามาร์ท ทำบริษัทย่อยเอ้ยทำบริษัทร่วมกันนะครับ
โอ้โห อืม
แล้วก็คามาร์ทก็เข้าไปถือหุ้น MGI ด้วยนะครับ ก็ครบ loop พอดีนะฮะ
อืม
มีทั้งตัวสินค้านะครับแล้วก็มีทั้งตัวลูกค้าที่พร้อมจะเปย์อยู่แล้วนะครับนี่ก็คือจะเป็นbusiness
อืม อืม
model นะครับ ของเขา อ่ะ ทีนี้ รายได้จากประกวดนางงามนะ9 เดือนแรกเนี่ยมีรายได้อยู่400 กว่าล้านบาท มีรายได้จากประกวดนางงามเนี่ย แบบขายลิขสิทธิ์ขายอะไรเงี้ย50 ล้านบาท
ไอ้ย
น้อยน้อยมากเลยนะ
มันห่างเยอะนะ ไปอยู่ไหนหมด
ส่วนใหญ่นะฮะ 40%ก็คือมาจากธุรกิจพาณิชย์ ก็ขายพวกสินค้าอุปโภคบริโภคขายน้ำพริกขายน้ำหอมอะไรพวกนี้นะ
อืม
แล้วก็คนไหนดังคนไหนดังแล้วก็
อืม
ทำธุรกิจสื่อบ้างบันเทิงบ้างร้องเพลงบ้างก็มีจัดการศิลปินก็มี นะครับ เนี่ย99 ล้านนะรับแบบ
อืม
บางที รับรีวิวอะไรเงี้ย
อืม
แค่รับไลค์เนี่ยนะ ครั้งหนึ่งเป็นแสนนะพี่
อืม
ไลฟ์ คือไปจ้างเขาไลฟ์เนี่ย นะครับค่าโฆษณาเออก็เป็นแสนก็ถือว่า จริงๆก็คือเหมือนเขาทำเป็นสื่อรูปแบบใหม่เลยพร้อมกับการขายของนะ
อืม
เนี่ย อันนี้ก็ช่องทางการจัดจำหน่ายเขาเนาะ ก็จะมีทั้งไลฟ์เองขายเองก็มีนะครับตัวแทนจำหน่ายก็มี ค้าส่งแล้วก็ขายตามแพลตฟอร์มต่างๆสินค้าเขา
โอ้โห แพลตฟอร์มเยอะเลยนะ
สินค้าเขาก็จะประมาณเนี้ยนะครับน้ำปลาร้าน้ำพริกนะครับมีเครื่องสำอาง แต่เดี๋ยวจับกับคามาดตัวเครื่องสำอางก็น่าจะ
น่าจะมาละ
ก็น่าจะดูดีกว่านี้นะฮะ มีกาแฟอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ
อืม
คือคุณณวัฒน์นี่เขาเริ่มมาจากทำ เหมือนช่องขายของ ในไอทีวีดาวเทียมอะพี่
อ๋อ
ก็คือนักขายตัวยงอะนะครับ
ทางถนัด ทางถนัดเลย
ของถนัดเลยนะครับ โอเค ช่องทางขายของมาจากทางไหนนะครับ ก็ 9 เดือนนะครับ 67% มาจากแพลตฟอร์มนะครับ ก็คือ
อืม
ขายทาง Line Official Lazada Call Center TikTok แต่ตอนนี้คือ TikTok นี่คือเป็นหลักกันเลยทีเดียวนะฮะ
อืม
ไลฟ์ขายของกันแบบ กระจุยกระจายนะ อ่ะอย่างอาจารย์จิมยังไลฟ์แบบแค่วันละชั่วโมงฮะ
เออ
แล้วเรามีทีมนะเรามีทีมนางงามเนี่ย
นี่นะ
เป็นร้อยๆคน
ไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนหรือว่าไง
ไลฟ์ทั้งวันทั้งคืน
โอ้โห สุดยอดจริงๆอ่ะ
สุดยอดจริงๆนะฮะ แล้วอย่าเผลอไปดูนะใน TikTok อ่ะ
ยาวเลยนะ
โอ้ย แค่หาข้อมูลมิสแกรนด์เนี่ยนะ คลิปมิสแกรนด์ขึ้นใน TikTok ผมแทบจะทั้งวันนะ
<laughs> ดูใช่ไหม
ดูแล้วพี่
ไปดูนางงามใช่ไหม
อาจจะเขาเรียกอะไรนะชายแท้ดูนางงามพี่
อ่า
ถ้าเกิด เชียร์ใครก็ไปซื้อน้ำพริกอะไรเงี้ยเดี๋ยวแกเขาก็หลอก
อืม
อ่ะสินค้ามีอะไรบ้างนะครับสินค้ามีอะไรบ้างก็36%ก็คือน้ำพริกนะครับแล้วก็มีสินค้าอื่นๆก็พวกเครื่องสำอางอะไรพวกเนี้ยนะครับ
อืม
ที่เหลือก็กระจายกระจายกันไป แต่ก่อนอย่างปี63นี่จะเริ่มจากพวกเซรั่ม แล้วก็ค่อยๆลดลงกลายเป็นมาเป็นพวกน้ำพริกเพิ่มแทนนะฮะ
อืม
โอเคหลักๆก็จะประมาณนี้เดี๋ยว ถ้าเกิด สินค้าร่วมคามาดเริ่มเสร็จก็น่าจะมี เครื่องสำอางอะไรที่ ดีกว่านี้ไม่ใช่ดี คือของใหม่ โผล่เข้ามานะครับ อันนี้ธุรกิจบริหารจัดการศิลปินนะ ก็
อืม
นี่ ต้องเรียกว่า พอฮอตปุ๊บนี่คือ ออกงานทุกวัน
มันเลยนะ
ทุกวัน <laughs> ปี65นะ เฉพาะอิงฟ้าคนเดียวเนี่ย
อืม
38 ล้าน
รายได้
รายได้
อืม
จากธุรกิจจัดการศิลปินนะแล้วก็
อืม
9 เดือนนะฮะ9 เดือน9 เดือนนะ อิงฟ้านี่34 ล้านชาลอต18รายอื่นๆอีก40
อืม
ล้าน
อืม
สรุป MGI นี่เป็นค่ายเพลงด้วยขายของด้วย
เออ
โอ้แต่ความเสี่ยงเนาะก็คือก็จะเป็น เอ้ย ตอนนี้กำลังฮอตจะอยู่ได้นานแค่ไหน แล้วก็เขาจะหาคนมาแทนได้เนี่ย ขนาดไหนนะฮะ
อืม
เพราะว่าไม่งั้นก็คือรายได้ก็จะ ถ้าเกิดกระจุกอยู่คนคนเดียวเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงเนาะ
อืม
นี่ก็คือจะเป็นความเสี่ยงหลักของธุรกิจ ถ้าเกิดเขาสามารถจัดการได้อะไรได้ก็ ว่ากันไปนะฮะ
อืม
ทีนี้ จังหวะหาทาง จากการประกวด อยู่ต้นปีนี่แหละพี่
อืม
ก็คือจะเป็น ช่วง ประกวดรอบ final
อืม
ประมาณเดือน เดือนสี่เดือน April เนี่ยนะ ใช่ <coughs> ก็ ต้องเรียกว่านางงามแต่ละคนเนี่ยก็เขาก็เก็บ เหมือน แฟนคลับเขาไว้
อืม
ขายน้ำพริกแข่งกันพี่
เอาละ
<laughs> ช่วงเก็บตัวอย่างปีที่แล้วนี่คือโอ้ยไลฟ์ขายน้ำพริกกัน กระจุยกระจายนะเดี๋ยวต้นปีก็น่าจะเริ่มเห็นกันแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบเหมือนจังหวัดไปภาคแล้วก็ไปเวทีกลาง นะครับ
อืม
โอเคก็โมเดลก็แปลกๆดีนะก็คือเหมือนเขาพยายามสร้างฐานแฟนคลับพี่ อันนี้ยังไม่ได้ประกวดเลยนะพี่ แค่ชนะระดับจังหวัด
อันนี้ อ๋อ
อันนี้ชื่อใบมิ้นนะฮะ
อืม
แก ขายของนี่ไลฟ์วันเดียวนะพี่
อืม
เมื่อวานเนี่ยวันเดียวรายได้350,000 บาท
ไลฟ์ขายของเนี่ยนะ
ไลฟ์ขายของนี่แหละพี่
<laughs>
โอ้
อะไร
เอ้ยแสดงว่า พอมันดังนี่มันมี value นะพี่นะ
อ่ามันมี value ในคำพูด
เออมี value นะ ขายกันยังไงยอดเข้าชม50,000กว่า
นะ
ขายไปได้1,721ชิ้น
อื
เดี๋ยวหารก่อนว่าเฉลี่ยชิ้นละกี่บาทนะ350,000หาร1,700ได้เท่าไหร่พี่
ม เท่าไหร่นะ
350,000 บาทหารด้วย1,700
แบบหนึ่งครับ
350,000หารด้วย1,700
อ่านี่
121
205
อ่า เนี่ยพี่ขายทีละ100 200เนี่ย
อืม
300,000นะ
โอ้โห
เออว่าเอ้พอเริ่มมาแล้วก็เออ แล้วก็ อันนี้เพิ่งประกวดระดับจังหวัด อันนี้ก็จะเป็นพี่เลี้ยงเริ่มติดแล้วไงพี่เนี่ย
อันนี้ใช่ที่เป็น
อะไรนะพี่
ผู้หญิงคนซ้ายใช่ที่เป็นอะไรนะ
อ่าเป็น
เออเออไม่น่าใช่หรอกมั้ง
เหมือนพี่เลี้ยงนางงามอ่ะพี่
อ๋อไม่ใช่นะโอเคโอเค
เป็นพี่เลี้ยงแล้วก็แบบเออก็ดูแลเด็กในสังกัด ไปดูไลฟ์แกนี่ยังกะ
อืม
อ่าดูละครสงครามนางงามพี่ เฮ้ยหนูต้องทำแบบนี้นะต้องอย่าง เออ
โอ้โห
โอ้อ่ะ
อ่ะ นี่ขนาดจังหวัดนะเนี่ยมิดแกรนด์ชุมพรเนี่ยใช่ไหม
อ่าครับพี่ โอ้แสดงว่าถ้าเราทำดีๆนี่
โอ้โหนี่
สามารถทำรายได้ได้เยอะเลยนะพี่นะ
อ่านี่เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของบ้านเราเลยนะใช่ไหม
เรา อ่าถูก
ขายน้ำพริกเนี่ย
คือ
<laughs> สุดยอดจริงเอ้าของน้ำพริกของเรามันทีเด็ดอยู่แล้วใช่ไหม
เออ อ่าน้องพี่ คือจริงๆคือมันเป็นเรื่องของ
เออ
แฟนคลับที่พร้อมจะเปย์อ่ะพี่
เออ
อ่าผมว่า value
จริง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 
value อยู่ตรงนั้นมากกว่าเลย
จริงจริงจริงอันนี้ผมเห็นด้วยเลยผมเจอคนที่คลั่งคลั่งใครมากๆเนี่ยเวลาเขาเห็นคนที่เขากำลังคนที่เขารักเขาชอบเขากำลังไลฟ์ขายเขากดสั่งซื้อเลยนะครับ
อ่าใช่พี่
เพื่อจะให้มันมียอดออเดอร์เข้าไปบางคนไลฟ์ตามซื้อทุกครั้งเพื่อให้แบบว่าเอ้ยมันมี transaction เกิดขึ้นทุกครั้งให้เขา จำได้ประทับใจโอ้นะผมก็เออ
อ่า
อ่ะแต่มันมีสินค้าด้วยไงมันมีสินค้าให้ด้วยไงใช่ไหม
เออ อ่าใช่ใช่
เออ
จริงๆก็พัฒนา
แล้วเขาก็เอาสินค้านั้นแล้วเขาก็เอาสินค้านั้นมาให้ผมเพราะว่า สวัสดีปีใหม่ไงเนี่ยว่าโอ้ผมสั่งมาเยอะ เออผมก็เลยรู้ว่ามีอย่างนี้ด้วยไหมเออนะนะนะอืมอืมอืม
เออ คือมันพัฒนามาจาก
อืม
กลุ่มเขาเรียกไอ้ด้อมด้อมเกาหลีอะพี่
อ๋อ
เป็นวัฒนธรรม ก็คือพอชอบนักร้องคนไหนใช่ไหม
อืม
อ่าก็เริ่มแบบรวมกลุ่มแฟนคลับเริ่มมีห้องไลน์แฟนคลับคุยกันอะไรกันอย่างเงี้ย
อืม
จะ support ยังไงดันยังไงอะไรเงี้ย
โอ้โห support ยังไงนั่นคือแฟนคลับช่วยกันเต็มที่เลยถูกไหม
ไอ้อย่างเงี้ยก็คือแบบแฟนคลับที่ช่วยกัน
อืม
แล้วคิดดู วันแข่งอะพี่
อืม
แต่ละคนก็มีแฟนคลับของตัวเองคือเหมือนเอาเงินมาฟาดกัน
เออ เหมือนสมัยก่อนที่ก็อะไรนะมีออกบัตรจับมงจับมือเดี๋ยวไม่ต้องละเอามาอุดหนุนสินค้าแทนใครขายดีกว่ากันใช่ไหม
ได้ อุดหนุนสินค้า แข่งกันเลยไปเลย เอากันตรงๆอย่างนี้แหละนะ
เออโอ้ดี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  เป็นการกระจายสินค้าอย่างหนึ่งนะ
อ่าอะไรประมาณนั้น
อืม
อะไรจะขายคอร์สหุ้นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
อ่ะ
อะ
อันนี้ของหยวนต้าเขาก็ประเมินรายได้มาเนาะ ก็
อืม
ปกติก็จะยังพอจับจุดไม่ได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก300 ล้าน
อืม
ของหยวนต้าก็ประมาณว่าเออปีนี้ก็น่าจะจบที่500แล้วก็ขึ้นมา600ได้
อืม อืม
ในปีถัดๆไปเนาะ
ไป
เพราะว่าจริงๆยอดขายมันก็ อ่ามันก็แบบซื้อแล้วจบซื้อแล้วจบอะไรมันไม่ได้ต่อเนื่องแต่ว่าถ้าเกิดเขารักษาแฟนคลับได้ยาวๆก็อาจจะมีการ สะสมขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ก็คือประเมินแบบ ไม่สูงมากนะครับ ก็500แล้วก็ขึ้นไป600กำไรก็เริ่มขยับขึ้นมาเนาะนะครับ ปีนี้ก็96ก็ขึ้นมาเป็น135ล้านนะครับในปี26นะครับ
อืม
โอเค อ่ะ เป้านะก็คือก็คาดว่าปีเนี้ยนะฮะก็น่าจะโตเท่าตัวนะครับจากที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ก็คือ ต่อยอดจากนางงามนะครับแล้วก็ธุรกิจสื่อนะครับ คือพอคนมันดังอะพี่ก็หาอินฟูบ้างโฆษณา ออกเทปก็มี <laughs> เนี่ยเดี๋ยวก็จะเริ่มมีการ ออกเพลงออกอะไรแล้วนะครับแล้วก็ ถ้าจับจุดได้บริหารดีๆอัตรากำไรนิ่งๆ กำไรก็น่าจะ เริ่มดีขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็เอาเงิน IPO บริษัทนี้ไม่มีหนี้สินนะครับ IPO มาก็เอาไปทำ ออฟฟิศเอาไปพัฒนา
โอ้โห
สินค้าอะไรของเขานั่นแหละนะครับ
อืม
แล้วก็ช่องทาง <laughs> แต่เป้านี้อาจจะ น้อยไปหน่อยนะครับก็
อ่า
อยู่ที่ 9บาท80นะฮะ ก็ใช้ PE 18 เท่าแต่ตอนนี้ PE ล่อไป 30 กว่า 40 เท่าเข้าไปแล้วนะครับ
อืม
ก็อาจจะ
ก็ต้องดูว่ากำไรจะโตทันหรือเปล่าเนาะ
แพงนิดนึงนะครับโอเคแต่ว่าถ้าใครเป็นแฟนคลับนางงามก็ เชื่อว่ามีสายเปย์เยอะๆแล้วขยายฐานได้เยอะก็ <laughs> เยอะ
เออ
คือกำไรโตกว่าที่เขาประมาณการอ่ะ ราคานี้ก็อาจจะไปต่อได้ แต่ว่าถ้าเกิด
อืม
มองว่า เฮ้ยมันไปได้แค่ประมาณการนี่แหละนะอยู่แถวๆเนี้ย
อ่ามันก็อยู่ที่ราคาเหมาะสม
ราคานี้ก็จะแพงไปหน่อยนะครับ
อืม
อ่ะก็เดี๋ยวเรามา ส่องกราฟกันต่อได้เลยนะครับ
ได้เลยครับอ่ะแป๊บหนึ่งนะขออนุญาต แชร์หน้าจอหน่อยฮะผมต้องกด
เดี๋ยว อึ๊บเรียบร้อย
share screen แป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ
อ่ะน่าจะหน้าจอนี้ มาไหม
ใช่ไหม
ตอนนี้เห็นหน้า efin อยู่ไหมครับ
กำลังมาครับพี่ มาแล้วพี่
เป็นกราฟหน้า efin เนาะ
เป็นกราฟ efin ฮะ
โอเคอ่ะตัวMGI ครับต้องบอกก่อนว่าเป็นหุ้นที่ IPO เข้ามาไม่นานนะครับเราก็เลยใช้ตัว time frame ที่ปรับลงมาเล็กลงสักนิดหนึ่งก็คือ time frame ของ 30 นาทีเนาะสังเกตว่าตัว MGI เนี่ยณราคาวันที่เปิดมาครั้งแรกนะครับนะถือเป็นราคาวันที่ต่ำสุดด้วยนะ
ครับ
คือยังไม่เห็นยังเปิดมาแท่งแรกคือแท่งที่ต่ำสุดหายากมากครับ หุ้นที่เปิดมาแล้วเข้าสู่ขาขึ้นเลยต้องบอกว่าหุ้น IPO เนี่ยบางทีเราตอบไม่ได้ว่าเข้ามาปุ๊บเป็นขาขึ้นก่อนหรือว่าขาลงก่อนเนาะแต่นี่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าขึ้นมายก
ครับ
low ยก high สูงขึ้นเรื่อยๆมันมี
อืม
low อยู่ low ที่น่าสนใจคือการที่ทิ้งตัวลงมาแรงๆนะครับและเมื่อวันหรือวันสองวันก่อนนะครับการที่ลงมาแรงๆเนี่ยมันจะบอกเราว่าเอ้ยถ้าเกิดสมมติว่า
ครับ
คุณยังขึ้นไปทำ high ใหม่ไม่ได้นะครับนะก็มีโอกาสที่จะพักฐานก่อนนะครับงั้นเนี่ยที่มันขึ้นมา test เมื่อวันเนี้ยแล้วยังทำ high ใหม่ไม่ได้เนาะยังปิดสูงกว่าไม่ได้เนาะ
อืม
แต่ถ้าปิดได้ปุ๊บก็จะเป็น wave 3หรือ wave 5นะครับมี2คลื่น cycle นี่แหละหลังจากยก high ขึ้นไปนะครับ
ครับ
สิ่งที่จะบอกทุกคนก็คือว่าตอนนี้มีความน่ากังวลอย่างหนึ่งก็คือว่าตัว MGI ต้องขึ้นไปสูงเกิน20 บาท 20 ตังค์ให้ได้ก่อนนะครับเพื่อจะเคลียร์สัญญาณ negative ตัวนี้ทิ้งไปแล้วก็จะเป็นการยก low high สูงขึ้น
ครับ
วันเลยนะครับที่ทะลุนะครับสมมุติแล้วกันนะถ้าสมมติทะลุ 20 บาท 20 นะครับนะในมุมของตัว Fibonacci เองเนี่ยมันก็จะหา ตัว target นะครับหรือตัวเป้าในเชิงเทคนิคนะครับนะ
อืม
ว่าถัดไปอยู่ตรงไหนยังไงนะครับแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตตีก่อน น่าจะอยู่แถวๆบริเวณสัก โอเค โอ้ไกลเหมือนกันเว้ย
โอ้ ยาวอะเนี่ย
อย่างนี้เลยฮะอาจารย์พัฒน์คือถ้าทะลุ 20 บาท
อ่า
ถ้าทะลุ 20 บาท 20 ตังค์ขึ้นไปนะ
ครับ
ในเชิงของตัวเทคนิคเองเนี่ยมันอาจจะ กระชากได้ไปถึงระดับ27 บาท
อืม อืม
<laughs> นะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวต้านแบบสำคัญในเชิงเทคนิคนะแต่ว่าต้องผ่าน
ครับ
20 บาท 20 ตังค์ไปก่อน
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดไม่สามารถผ่านได้ก็อาจจะเข้าสู่การพักฐานอันนี้ก็พักฐานแล้วคนก็ไปวัดเรื่อง fundamental ต่อไปว่าที่ว่าราคาเหมาะสมตามที่โบ๊กบอกนะครับเป็นยังไงนะครับโอเคไหมกับ
ครับ
ความสามารถในการทำกำไรของเขานะแต่ถ้าเกิดเกิน
ครับ
20 บาท 20 ตังค์เมื่อไหร่เนี่ย เทคนิคจะเริ่มทำงานละ
ครับ
ก็จะเป็น wave 3ถึง wave 5ไปเป็นอย่างน้อยนะครับอ่ะก็ไปลุ้นใครที่ถืออยู่ก็ลุ้นให้ทะลุ
อื ม
20 บาท 20 ตังค์ไว้แล้วกันครับแป๊บนึงนะขอเช็คก่อน
ครับ อือฮึ
ขอโทษทีครับ 20 บาท 50 ตังค์ครับทุกคน
ครับ
20 บาท 50 ตังค์เนาะมันจะเป็นโซนแนวต้านคู่สมมาตรตรงนี้
ครับ
โอเควันนี้มีประมาณนี้เลยเทคนิค
วันนี้ก็ประมาณนี้ฮะได้แบบทั้ง Business Model เนาะว่าเป็นยังไงแล้วก็ตัวกราฟด้วย
ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ย ผมก็เพิ่งรู้โอ้โห
ผมก็มาอ่านแล้วก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
กำไรก็หลายทิศทางนะแต่ผมว่าเขาฉลาดนะที่เอาคนมาเป็นคีย์สำคัญในการที่ทำรายได้อะเพราะว่าผมว่าเขาเก่งในการหาคนอ่ะ
ใช่ ครับ
เขาเก่งในการปั้น
แล้วปรากฏ แล้วปรากฏทุกปีพี่
ประกวดทุกปี
ทุกปี
มันจะต้องเจอคนโอ้แล้วประกวดเป็นจังหวัดระดับจังหวัดอีกใช่ไหม
ใช่พี่
แล้วคนไทยก็โอ้โหเรียกว่า สเปค ต่างชาติเยอะเลย <laughs> สเปคคนไทยเองก็เยอะด้วยนะครับนะ
ใช่ อ่าใช่
คือปั้นแบบโอ้โหไปขุดเพชรที่ยังแบบไม่สดใสอะเอามาเจรไนใหม่โอ้โห
ครับ
ผมว่าฝีมือล้วนๆเลยนะฮะนี่ก็แบบเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีสองสามสี่โผล่มาผมรับประกันเนี่ยอย่างอาจารย์พัฒน์บอกไว้ว่าเฮ้ยพอมีหนึ่งคนมันมีความเสี่ยงนะอาจารย์เนาะ
อืม ใช่ อ่าใช่พี่
ก็อาจจะต้องมีเริ่มสองแต่เยอะไปก็ไม่ได้นะถ้าเยอะไปมันกระจายเกินไป ก็มันต้องมีความเหมาะสมอยู่อะใช่ไหม
อ่า ใช่ คือเยอะไปก็ไม่รู้จะตามใครไม่แต่ว่าแต่ละคนเขาจะมีแฟนคลับของเขาไงพี่
เออมันต้องมีคีย์คน ใช่ อ่าก็ต้องไปปั้นแฟนคลับเข้ามา
อ่า แกก็ปั้นแฟนคลับเข้าไป
เอ้ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
อ่าไม่ธรรมดาอ่ะโอเค
โอเคก็วันนี้
นี่ถ้าเขา จะได้อะไรเขาจะรายได้เยอะขึ้นถ้าเกิดเขาไปจับมือกับพวกบริษัทอื่นๆมากขึ้นใช่ไหมเพราะเขาเอาคนของเขาไปช่วยขายสินค้าเขานี่ใช่ป่ะ
ใช่พี่
คือคนเขาเป็นนักขายเลยนะจริงๆคนเขาเป็นนักขายเลยนะถูกป่ะเหมือนเซลล์อะ
คือ คนที่เข้ารอบลึกๆได้ถ้าขายของไม่เป็นก็คือก็เขาก็ไม่เอาอะพี่
เออเห็นไหมมันเขาคือนักเอา
ก็ไม่ได้เข้ารอบเลย
นักขายแบบ ดาวเด่นนักขายมาเลยอ่ะคิดดูแล้วกัน
<laughs> ใช่บางคนเป็นนักร้องลูกทุ่ง100
<laughs> เออ
ล้านวิวมาอย่างเงี้ย
เอออะไรเงี้ยนะเออ
เออ
เออแจ๋ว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 อ่ะดูดีดูดีดูแปลกดีอ่ะโอเค
จะ ได้ ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์พัฒน์มากครับได้ความรู้มากเลยครับทุกคน
ก็ ครับ ครับพบกันใหม่เดือนหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ